ถ้ากันตั้งใจฟัง จะเทศนาถึงเรื่องอนัตตาให้ฟัง ความเป็นจริง เทศนามามากแล้ว เทศก็เทศเรื่องเก่าไม่ใช่เทศเรื่องใหม่ เทศเกี่ยวไปเรียนมาก็ของเก่านั่นแหละ คือไม่หนีจากตัวของเรา วนเวียนในเรื่องตัวของเรา ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อายตนะ ขันธ์ห้าอายตนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นไกลอะไรหรอก แต่ว่าฟังลืมของเก่า ไม่ได้ฟังเขาก็เข้าใจเป็นของใหม่ ตัวของคนเรานั้นเกิดขึ้นมา ถือว่าตนว่าตัวถือว่าเราว่าเขา ความเป็นจริงไม่มีอะไรหรอก เป็นสภาพของธาตุอันหนึ่งเท่านั้น เก็บอาหารมาหล่อเลี้ยง ไปชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกันกับไปตลาดหรือไปเก็บผัก เก็บมาใส่ก็เอามาใส่กระเซ้าแล้วก็ หิ้วไปบ้านแล้วไปทำกิน แล้วก็หมดวันหลังมาก็ เก็บอีกทีหนึ่งไปเก็บก็เช่าไปเก็บอีกที อันตัวของเราก็เหมือนกันนั่นแหละ เป็นเครื่องใส่อาหาร คือใส่ลงไปในปากทวารนะ มือหนึ่งมือหนึ่งต้องใส่วันหนึ่งวันหนึ่งต้องใส่สองหนสามหน มันก็ ไม่อิ่มไม่พอเป็นสักที พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า พุคคะลันตังภคาลันตัง ไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลา ตัวของเราเหมือนกับไถ่สองปาก เหมือนกับไถ่เข้าที่มีไถ่เข้าในสองปาก ใส่เข้าไปทางบนที่มันก็ไหลลงไปข้างล่างแล้วก็ออกไปอีก ก็ใส่อีก ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา อายุตั้ง50 60ใส่อย่างนี้แหละ ใส่เท่าไรก็ไหลลงไปเท่านั้น ไม่มีเต็มมีพอไม่สักที ท่านยังตั้ง อุปมาอุปไมยไว้ มีคน ห้าคนที่อยู่ในตัวของเรานี่ ปรึกษาหารือกัน อันตานี่ก็ไปมองเห็นสิ่งต่างๆสายหาเห็นสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามา มือเป็นคนเอามา หาใกล้หาไกลหาสิ่ง ใดๆทั้งปวงหมดทั้งหยาบละเอียด ตาเห็นแล้วก็ชอบใจ คำว่าชอบใจที่นี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะ คือใจมันชอบต่างหาก มันชอบใจ มันใจที่มันชอบตาไม่ชอบหรอก เห็นอะไรก็เห็นอย่างนั้นน่ะ ตัวใจต่างหากเป็นคนชอบ มันชอบใจแล้วก็ใจน่ะบังคับ ให้มือไปหยิบเอา หยิบมา ก็มาใส่ปาก เอามาใส่ปาก แล้วก็เคี้ยวเข้าไปฟันก็ แหลกแล้วก็กลืนลงไป อยู่ใน กระเพาะ ก็อยู่ชั่วครู่ชั่วคราวหนึ่ง แล้วก็หายไป คือถ่ายไป ถ่ายเทไป จึงว่าห้าคนเข้ามาประชุมกัน ตาบอกว่าฉันจะเห็นเฉย ไม่ได้รับผิดชอบอะไร ตาเห็นอะไรก็มือแต่เป็นคนหยิบมันเฉยไม่รับผิดชอบอะไรหรอก มันก็ สอนเข้าไปใส่ปาก กับเคี้ยว ฟันมันก็เคี้ยวเฉยๆไม่ได้รับผิดชอบอะไร เป็นนอนในลำไส้ เป็นนอนในกระเพาะอาหาร แล้วมันก็ มานอนนี่แล้วคืนหนึ่งเป็นสาวไปไหน รุ่งเช้าเป็นสาวไปไหน เลยไม่มีใครรับผิดชอบสักคนเดียว แท้ที่จริงคือพูดใจนะต่างหาก ใจนี่เป็นคนรับคิดรับชอบ คือตาเห็นนั่นกับใจนั่นแหละเป็นคนเห็นไม่ใช่ตาเป็นคนเห็น คนตายถ้าไม่ดูอะไรไม่ได้หรอก คนใจไม่มีแล้วก็ดูอะไรไม่ออก มือก็หยิบใส่ปากไม่ได้อีก คันใจไม่มีแล้วก็ตาย ฟันก็เคี้ยวไม่ได้ ลำคอนั้นที่ไหนมันจะกลืนได้กลืนเอาไว้ก็ไม่ได้ถ้ามันตายแล้ว ก็เพราะอาหารมันจะไปรับรองได้ไงกลืนไม่ได้มันก็ไม่รับรองอะไร คนเรามันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ถึงที่มันไม่รู้เรื่องของมัน นั้นยังถือว่าเป็นตนเป็นตัวอยู่ล่ำไป สิ่งตั้งห้าประการนี้ประกอบกันเข้า จึงทำให้จึงสำเร็จอาหาร ทำไมเศร้าไปเลี้ยงไหนล่ะคะนี่ ก่อนเขาไปถึงป่าแล้วก็ไม่เศร้าไปไม่หายหมด เพราะนั้นเป็นเรื่องของเขาต่างหาก ที่นำไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้ร่างกายสดชื่น อยู่ได้นั้น มันเป็นเรื่องของมันต่างหาก เราจะบังคับมันก็ไม่ได้ บังคับมันไปหล่อเลี้ยงร่างกายไป เลี้ยงผมขนเล็บไปเลี้ยงฟันหนังอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมด มันเป็นเองของมันต่างหาก นั่นเลยจึงว่าอนัตตา ของนั้นไม่ใช่ของใครทั้งหมด คนที่ ถกเถียงกับอนัตตา คือของไม่มีจึงเรียกว่าอนัตตา อันนั้นถกเถียงกันไปที่สิ้นสุด ถ้าของไม่มีเราเป็นอนัตตาได้ยังไง อนัตตาท่านไม่ได้บอกว่าของไม่มีนี่ อนัตตาในของมีอยู่ต่างหาก แต่มันไม่ได้อยู่บังคับบัญชาของเราต่างหาก ฉะนั้นคนเถียงกันจน ในสมาคมแล้วก็จน แตกสมาคมนั้นเถียงอยู่บ้านนี้มันก็บ้านนั้นเมืองนั้นแตกละ ว่าแต่ตนรู้ว่าแต่ตนเข้าใจ ที่ไหนได้ มันเรียกว่า ตาบอดคลำช้าง คนใดจับอันใดได้ก็ว่านั่นเป็นของถูก จับงวงจับอาจับขาอะไรได้ก็ว่า ช้างนั่นก็เหมือนกับ ขานี่มันก็สูบนี่ มันไปจับหูได้ก็เหมือนกับกระดุ้งหดเข่านี่ จับ งาได้กันนั้นก็สั่งอะไรต่างๆเลยโต้เถียงกันใหญ่โตของทาน ไม่ตกไม่ลงกัน คันหากว่า เอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้ว ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคือตัวของเรานี่แหละ เป็นหลักอยู่ ใครบอกไม่ได้ก็ห้ามให้ฟังอย่างอธิบายแล้ว ย่อมเป็นไปตามสภาพของมัน เสื่อมสูญดับไปก็ต้องเป็นไปตามสภาพของมัน มันเกิดขึ้นมาก็ เกิดจากปัจจัย อวิชชาตัณหาอุปทาน นั่นเกิดขึ้นมา ดับไปก็เพราะตัณหาอวิชชาอุปทานดับไป เอาตัวนี้ไปตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้ ท่านพูดอย่างนั้นมันก็ลงรอยกันเลยสิ มันตาเป็นตัวนี่ก็มันลงรอยกัน อนัตตาไม่มีมันก็พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกก็โต้กันไป คันถ้าอนัตตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้ว ใครพูดก็ถูกหมดทุกคน ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไม่เข้าใจ อนัตตาก็หาว่าของไม่มี เสื่อมสูญหมด งมมาอยู่เพียงแค่นั้น พุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจตามเป็นจริงของมันจริงอยู่อย่างนี้ก็ให้เป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงอย่างนั้น ไม่ใช่สอนลึกซึ้งอะไรหรอกสอนตื้นๆนี่แหละ อันที่มันซึ้งนั้นเพราะจิตใจต่างหาก จิตใจละเอียดลึกซึ้งมันก็ต้องลึกซึ้งเอาไปแล้วสิ ถ้าไม่จิตใจไม่ลึกซึ้งก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละ อย่างพระองค์สอนรูปกายเนี่ยเป็นอนัตตา ก็ธรรมดานี่ มันจะมีอะไร เกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เลยไม่มีใครพิจารณา ของสภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ถ้าหากพิจารณาซึ้งเข้าไปโอ้โหมาของมันละเอียดลึกซึ้งมากทีเดียว นั่นเกิดมาได้ชื่อว่า เกิดมาได้เบื้องต้น มันแก่มาเพราะมันเจ็บมาเพราะมันตายมาเพราะในเบื้องต้น แต่ปฏิสนธิครั้งแรก พอเกิดเมื่อไรก็ดับเมื่อนั้นนะ แต่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปดับ เกิดขึ้นมาอยู่ในครรภ์นู่นแก่มาแล้วแต่ครรภ์นู่นเจ็บมาแล้วแต่ครรภ์อยู่ในครรภ์ ตายไปแล้วตายโดยลำดับมาแล้วแต่ในครรภ์นู่นน่ะ ครรภ์ไม่แก่มันก็ไม่คลอด มันคลอดออกมาแล้วก็ค่อยเติบโตขึ้นมาโดยลำดับ ตามสภาพของมัน คนที่หลงว่าตนไม่แก่ตนว่าไม่เฒ่า หลงตนว่าไม่ตายอันนั้นความหลงต่างหาก มันตายไปโดยลำดับไม่รู้ตัว นั่งอยู่ในนี้ก็ตายไปตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ความปกปิดกำบัง ที่ไม่เห็น เรียกว่าปฏิชันนชรา ปฏิชันนมรณะ ปกปิดกำบังไว้ไม่ให้เห็น นี่แหละเทศนาให้ฟังถึงเรื่องอนัตตา ให้พิจารณาด้วยในนี้ ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ อย่างที่เราเป็นอยู่นี่แหละ อาหารที่เรารับประทานนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราทำมากินล้วนแล้วแต่เพื่อปากเพื่อท้องเท่านั้น ถ้าไม่เพื่อปากเพื่อท้องแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ ตามันเห็น คือใจมันเห็นตาไม่ใช่อะไรหรอก ไม่เห็น ทันใจไม่มีก็ไม่เห็น มือไปหยิบมาใส่ปาก มือนั่นก็ตัวใจได้บังคับ ใส่ปากแล้วเคี้ยวไปกับปากนั้นก็ ตัวใจนั่นแหละพาเคี้ยว ถ้าใจไม่มีก็ไม่เคี้ยวหรอก กลืนลงไปอยู่ในลำไส้ นอนคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปส่ง เรื่องทุกข์มันอยู่ตามนี้ไม่ได้อื่นไกล เขายังมาไปส่งทุกข์ เช้ามันก็ไปส่งทุกข์ไปส่งทุกข์ครั้งหนึ่ง วันละหน ไปส่งมาแล้วก็กลับมาหาอีกวนเวียนอย่างนี้แหละ นี่เรียกว่าอนัตตา ความจริงของเรานั้นอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่เรา ใจนั่นแหละ มันเพียงแต่มัวเมาอยู่เพียงแค่นี้ไม่หาแสวงหาดีหาคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ของตน หาแต่ประโยชน์ของเขาเท่านี้ก็หมดเรื่อง หาประโยชน์เพื่อร่างกายเท่านี้ก็หมดไม่มีอะไรหรอกที่เหลือ ตายไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไปด้วยทิ้งหมดของไปทิ้ง ควรที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตามเป็นจริง จิตจึงจะ ปลอดโปร่งจิตจึงจะโล่งใจ จึงจะเบิกบาน เอาละเทศนาเท่านี้ การนั่งภาวนา มันจำเป็นเนี่ยต้องต่อสู้กันเบื้องต้น ต่อสู้ด้วยเหตุใด ด้วยเหตุที่เรามักสุขสบาย เวลานั่งสมาธิแล้วก็ มันเดือดร้อนเป็นทุกข์ กุ้มใจ ไม่อยากภาวนา อันนี้เรียกว่า มันใช่เรา มันใช่ให้เราทุกข์ทนทรมาน มันหลายภพหลายชาติมาแล้วใช่ให้เรา สนุกเข้าใจว่าเราสนุก คือไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องไปจนต่อสู้ อยู่ในอำนาจของมัน นึกว่าสบายแล้ว แท้ที่จริงนั้น การต่อสู้นั้นเป็นเรื่องเอาชนะมัน หากแต่มันนั่ง มันเจ็บมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาอะไรต่างๆ ให้พิจารณาเห็นว่าอันนั้นเป็นเรื่องของขา อันนั้นเป็นเรื่องของเอว อันนั้นไม่ใช่ของเราหรอก มันให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย เราไปยึดไปถือต่างหาก ถ้ามันเราไม่ยึดไปถือแล้วมันก็หมดเรื่องกันไป มันจะเจ็บเจ็บไม่มีหรอก เห็นเป็นอนัตตา อย่าไปถือว่าเป็นตนเป็นตัว เรากำหนดพิจารณาอานาปานสติกำหนด ลมหายใจเข้าออกเท่านี้แหละ ขณะกำหนดลมหายใจเข้าออก อยู่อย่างนั้น เราไม่ไปถือของภายนอกไม่ไปยึดของภายนอก มันก็หายไปนั่นแหละสิ อย่าง เมื่อเรียนหนังสือเป็นเด็กๆอยู่ ไปดูหนังสือก็เพลินดูกับหนังสือ เข้ามันก็ไม่อยาก มันลืมทานเข้าไป อันนี้อาการที่ จิตเราไปเพลิน ไปยึด จิตเราไปพิจารณาทั้งเรื่อง ความรู้อันนั้นอยู่ นึกกับพุทโธนั้น แต่นึกอานาปานสติ ไปกำหนดเอาพุทเอาไอ้ ลมหายใจนั้น อาการทั้งปวงมันก็หายหมดเท่านั้น จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งมันคนละอันกัน แต่ท่านก็พูดอันเดียวก็ได้แหละ พูดเพื่อให้เข้าใจ จิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิต ท่านยังว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกัน นับไปตามที่ใจ ไม่นึกถึงจิตไม่ตามที่จิตไม่นึกถึงใจ นั่นก็เลยไม่อยู่ ท่านกำหนดเอาใจเท่านั้นน่ะจิตมันก็หายหมด มันก็อยู่นิ่งเฉยๆนั่น ใจถ้าหากจะรู้เรื่องของใจนะ ลองกำหนดลองดูเดี๋ยวนี้ละเอาเดี๋ยวนี้ละไม่ต้องเป็นไกลแล้วนะ กั้นลมหายใจนะสักพักหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้ มีอะไรในที่นั้น ไม่มีอะไร ที่จะรู้เฉย รู้สึกว่าใจ พอรู้สึกแล้วนั่นน่ะตัวใจแล้วน่ะ มันระบายลงไปมันก็ ไปตามจิตเลยสิท่าน ส่งใจไปตามอาการของจิต ปรุงแต่งนึกคิดอะไรต่างๆว่าแจกพันประการ จึงว่าให้เอาใจนั่นได้ เมื่อใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของกันนะ ของหวงหมดมันก็ไม่มี ตัวใจนี่สำคัญมาก ถ้าหาก พิจารณา ละเอียดถี่ถ้วนว่าคุมจิตให้อยู่กับ อำนาจของเราแล้วมันจะรวมเขาเป็นใจนั่นแหละ สติสมาธิรวมกันลงเป็นใจทั้งหมด สติกับใจแล้วรวมกับจิตแล้วรวมเป็นใจนั้น ถ้าได้อยู่นาน ตั้งหลายชั่วโมง ที่กั้นลมหายใจเนี่ยพอให้รู้เรื่องมันเฉยๆนี่แหละ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันนะ เรากำหนดใจตัวนั้นได้แล้ว มันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมากั้นลมหายใจหายหมด มันเกลียดมันโกรธหายหมดกั้นลมหายใจแล้ว คราวนั้นไม่หายก็กั้นนานๆหน่อย มันกลัวตายมันก็หายทันที เอาง่ายๆตรงนี้ก่อน เอา นั่งพิจารณากำหนดพิจารณา